เสร็จไปแล้วข้างหนึ่งนะคะ อันนี้ที่ด้านขวาเนาะเป็นข้างที่ฉีดแล้ว ส่วนข้างนี้ยังไม่ได้ฉีดนะคะร่องใต้ตาตรงนี้ดูเต็มขึ้นเมื่อเทียบกับอีกข้างหนึ่ง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ หมวยก็อยู่กับคุณหมอจูลี่ค่ะ คุณหมอคะ วันนี้นะคะ หมวยมีความกังวลเกี่ยวกับปัญหาใต้ตามากๆเลยค่ะ ก็เลยอยากจะปรึกษาคุณหมออะค่ะ ว่าควรทำอย่างไรได้บ้างคะ
ถ้าเกิดกังวลเรื่องปัญหาใต้ตานะคะ หมอก็จะแนะนำเป็นการฉีด Filler ใต้ตาค่ะ ซึ่งตัวที่หมอแนะนำก็จะเป็นตัวนี้เลย ตัว Restylane นะคะ
โอเคค่ะ คุณหมอ งั้นเราไปฉีดกันเลยดีกว่า
อันนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองข้างเลยเนาะก็จะเปรียบเทียบก่อนทำนะคะ กับหลังทำจะเห็นว่าก่อนทำมีปัญหารอยคล้ำใต้ตา มีเป็นเหมือนร่องลึกบริเวณใต้ตา หลังทำก็คือรอยคล้ำก็ดูจางลงเยอะมากเลย
ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังจะมองหาอยากจะฉีด Filler ใต้ตา หรืออยากจะดูแลตัวเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาปรึกษากับคุณหมอจูลี่ ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูค่ะ